สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไป ชมบ้านใหม่ของจ่าขมลมโชย จะไปช่วยเขาขนของ เขาจะย้ายบ้าน เดี๋ยวไปถึงที่ขนแล้วเดี๋ยวไปดูว่ามันจะขนอะไรไปบ้านใหม่บ้างตอนนี้ก็มาอยู่หน้าปากซอยบ้านมาแล้วนะครับ บ้านจ่า บ้านหลังเก่าจ่า จ่าขมลมโชยกำลังรอเอาอยู่เลย รอให้ไปช่วยยกของ ไม่อยู่นี่หว่า
อะไร
มีอะไรบ้างเนี่ย
เดี๋ยวสักกระเบือเรือรบของมันนะเอาไปเถอะ
<laughs>
ต้องขึ้นไปจัดคน
ได้ดิ
โอ้ยรถมาวะ
อันนี้มีแค่นี้เหรอ
ตั้งดิ วาง
เอารถไปเลยก็ได้ เอารถไปเลยก็ได้ เอารถออกมาเอาของที่นี่แล้วไปแบบที่อยู่บ้านนู้น จะได้ไปทีเดียวเลย
หมดแล้ว
ใช่ไหมเอาที่ใส่ด้วย
หมดยัง มีแค่นี้ใช่ไหม
และ
แค่นี้พอมึงอ่ะ แล้วมีของใหญ่อีก
น้ำไปแล้วนะ ดูครับ ดูเด็ก
รถเขารอ
สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับ
วุ่นวายครับ
ไป
ทางเข้าบ้านใหม่นะครับ ดูครับถึงแล้ว นี่ครับมาถึงที่หมายแล้วครับ บ้านยังสร้างไม่เสร็จเลยนะครับเพิ่งจะสร้างดูครับนี่ เอาลง
เออ
เดี๋ยวเรามารอจ่าขมลมโชยมา ครับมา ตอนนี้จ่าก็มาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูว่ามันจะทำสีหน้ายังไงตอนเห็น เราชิ่งมาบ้านมันก่อน นี่ครับมาแล้วครับดูสีหน้ามันดูหน้าครับดูหน้าครับ ดูหน้าจ่าขมลมโชยครับได้บ้านใหม่ไม่ดีใจไม่อะไรทำหน้าเป็นตูดเลยครับเนี่ย
ห่วย เกี่ยวที่ไหนสีหน้าผมหน้าได้บ้านใหม่
นี่ครับบ้านใหม่จ่าพาไปแนะนำบ้านหน่อยได้ไหมครับ เป็นไงบ้านใหม่วันนี้
ไม่ได้ดีใจเลยสวัสดีครับผู้ชมวันนี้ผมมาแนะนำเกี่ยวกับบ้านที่ผมเพิ่งได้มาใหม่เลยสด
ดีครับ สดสดเอี่ยมเลย อันนี้อะไรครับเนี่ย
สดเลยเอี่ยมเลย
ที่จอดรถเหรอครับอันนี้นี่คืออะไรโบโบตรงเนี้ย
อ๋อไว้เลี้ยงหมู
เอาไว้เลี้ยงหมู <laughs> ตรงนี้เลี้ยงหมูนะครับ
ใช่ผม
ล้าวหมูนะ
ไว้เลี้ยงหมูนี่มาดูเล้าไก่ ผมเลี้ยงระบบปิดเดี๋ยวทำราวทำอะไรให้มันวางไข่
ตอนนี้ เล้าไก่นะครับ
ดูเข้าไปดูนะโล่งๆครับเดี๋ยวมีราวตีราวมาทำฟงทำฟาง
ตรงนี้ นี่ครับลองเข้าไปดูได้ตอนนียังใหม่อยู่อันนี้เล้าไก่นะครับ
ทำฟงทำฟางเข้าไปข้าง้ใน
เล้าไก่
เล้าไก่เล้าไก่
ไก่ตรงนี้โซนเลี้ยงหมู
ใช่เลี้ยงหมูเดี๋ยวหมู
เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันในบ้านนะครับว่ามีอะไรมั่ง
เลี้ยงหมูให้ไงผอม
ตรงนี้นี่โซนพื้นที่อะไรครับ
พื้นที่นั่งเล่นนะ
พื้นที่รับแขกหรืออะไร
รับแขกไว้ดูนก
อ๋อไว้ดูนกเดี๋ยวเลี้ยงนกตรงนี้
นี่หลังบ้าน
อ๋อ
เราหลังบ้านนี่ผมจะเลี้ยงนก
ไหน
เนี่ยผมคิดไว้แล้วเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยผมจะตีเป็นนกแก้วไว้เป็นกรงใหญ่
อ๋อตรงนี้เป็นกรงใหญ่ๆเลี้ยงนกแก้วเอาไว้ชมนกนะครับตรงนี้หลังบ้านส่วนนี้ห้องอะไรครับเนี่ยห้องอะไร
ๆ ห้อง เลี้ยงงูหลาม
ห้องเลี้ยงงู
ผมจะทำเป็นสวนสัตว์ครับบ้านผม
โอ้ย
อันนี้ห้องเลี้ยงงูหลามตัวเดียวเลยตัวใหญ่ๆอ่ะ
นี่ห้องเลี้ยงงู และสัดส่วน
นี่ห้องน้ำคนใช้ครับ
ห้องน้ำสำหรับคนเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับไว้
ลองดูห้องน้ำนี่ห้องน้ำเป็นอย่างนี้นะครับห้องน้ำ
ผมพาไปทัวร์ข้างบน
เขาพาไปทัวร์ชั้นบนตามไปดู ผมเจ้าของบ้านเองแหละซื้อให้มันอยู่
อ๋อจริงอยู่
เอาไว้เลี้ยงสัตว์ อันนี้ห้องอะไรครับ
ห้องนอนผมนะ
ห้องนอน
อันนี้คือห้องนอนผม
ห้องนอนโอ้ย
ไว้ดูไก่ไงเวลาไก่มันบินออกมาเล่นกับหมู
อ๋อ
อ่า
มีระเบียงด้วย
ใช่อัน
อันนี้ไว้ปลูกต้นอะไรได้ไหมครับเนี่ย
ต้นกัญชา
ปลูกต้นกัญชาต้นกระท่อมได้อยู่ใช่ไหมครับเนี่ยระเบียงตรงนี้ เนี่ย
เลี้ยงเพื่อความสวยงาม
ระเบียง
ปลูกได้ครับผม
ปลูกแบ่งแบบเป็นโซนอย่างนี้นะ
ใช่ในห้อง
โซนแบ่งไป
นี่เป็นห้องน้องชายผม
อ๋อนี่เป็นห้องน้องชายอ๋อให้ดูนก
อ่า
ห้องดูนก
อันนั้นผม
อ๋อนี่
กลัวไก่หนีก็เลยไปอยู่ห้องฝั่งนู้น
ดูวิวนอกห้องสิครับ
ใช่สามารถยื่นหัวไปดูนกแก้วได้
นี่วิวนอกห้องเป็นอย่างนี้ ไปเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่ง
ห้องนี้จะเป็นห้องแต่งตัวแต่จะมีกิ้งก่าอยู่ด้วย ผมจะเอากิ้งก่าไว้โซนนี้เลย เป็นตู้กระจก
อ๋อ เป็นตู้กระจกไว้เลี้ยงกิ้งก่าอันนี้วิวออกไปก็เห็นนกเหมือนเดิม
อ่า ใช่
ยังใหม่อยู่ยังใหม่อยู่
ยังใหม่ยังนกยังไม่มาเลย
อ๋ออันนี้สั่งนกไว้แล้วนะครับ
อันนี้จะเป็นห้องน้ำที่ผมใช้
ส่วน อันนี้สัดส่วนห้องน้ำชั้นบนนะครับ นี่
มี
สัดส่วนห้องน้ำชั้นบนดูมีกระจกมีอะไรให้ดูเรียบร้อย
ตู้กระจก กันน้ำเข้า
อ๋อ บ้านหลังใหม่ของจ่าขมลมโชย ก็ไม่มีอะไรมากครับ บ้านใหม่จ่าขมลมโชยก็มีรีวิวแค่นี้แหละครับเดี๋ยวใครชอบคลิปรีวิวบ้านจ่าอะไรอย่างนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
อย่าลืมกด Subscribe
ว่าจะเป็นยังไงต่อว่าจะแต่งยังไงอะไรยังไงโอเค เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวอาจจะมีการมาอัปเดตดูว่าจ่าเขาจะแต่งบ้านยังไงสไตล์ยังไงเป็นยังไง
ผมจะสอนวิธีเลี้ยงหมูผอมอ่ะ
ใครชอบก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ
ครับ
โอเคครับสวัสดีครับ